พี่ตาครับซื้อบ้านกับเอเจนต์ดียังไงครับ
ซื้อบ้านกับเอเจนต์ดียังไงเหรอคะ ลูกค้าจะได้บ้านตรงตามความต้องการของลูกค้า อาทิเช่น โซน ทำเล หรือรูปแบบบ้านนะคะ เพราะนายหน้าหรือเอเจนต์นะคะ เขาจะมีบ้านหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกอยู่แล้วค่ะ เมื่อลูกค้าได้บ้านหรือแบบบ้านที่ลูกค้าต้องการแล้วนะคะ ทางนายหน้าหรือเอเจนต์นะคะ จะเป็นคนประสานงานเพื่อนัดลูกค้าไปดูบ้านตามเวลาที่ลูกค้าสะดวกค่ะ เอเจนต์จะเป็นตัวกลางในการเจรจาเรื่องราคา โดยที่ลูกค้าไม่ต้องลำบากใจในการที่จะต่อรองราคาเลยค่ะ เอเจนต์จะเป็นคนดำเนินการในขั้นตอนต่างๆ สัญญาจะซื้อจะขาย เอกสารในการประกอบการยื่นกู้ รวมไปถึงขั้นตอนการโอนค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านในฝันนะคะ ทางเรานะคะยินดีดำเนินการให้ฟรีทุกขั้นตอนเลยค่ะ อย่าลืมติดต่อพี่ตา Bewide Real Estate นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย